สวัสดีครับพวกเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม อ่าวันนี้
ไม่รู้
ควานช้างครับผม มารวมกันที่บ้านพี่เป๊ปซี่ทำไมครับวันนี้ครับ
วันนี้ยาครับ
มีแต่ควานช้างมือฉมังเลยนะครับผม ควานล็อตควานเล็กนะครับผมควานเลน
ว่าเลย พวกเริ่มเต้งมาจิ้มเลยตัว
คุณตาก็กำลังเพิ่งมาครับคุณตา เรามาคุยธุระอะไรกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หรือจะมากินข้าวอยู่บ้านเรา
ไอ้ไม่รู้ ดื้อเลย
รวมตัวควานช้างมือฉมังอีกแล้ว
ไปให้ อาจารย์มันเนาะ
มีเรื่องอะไรกันนี่ <laughs> ก่อนอื่นนะครับผมนู่นคุณตา
มาตัดเต้นั่นไง ออกว่า แต่เดี๋ยวแต่ดูไอ้ที่แต่นกยาคุยแต่ตึงทำไงโอ้ย
นี่ครับวันนี้ที่มารวมกันก็คุณปู่
เบื่อหน้า รักคือต้องเบื่อเอ๊ะมึงว่าเวีย
ลุงปู่นะครับผมท่านลุงปู่ท่านมาเยี่ยมนะครับผม เปลี่ยนมุมกันครับมืด
ว่าได้คือยับเลยเหรอ
ท่านก็มาไกลจากกาฬสินธุ์นะครับผมท่านแวะมาเยี่ยมเจ้าลูกชายนะครับแล้วก็
ว่าจะ ลานอน
พวกเราชาวช้างนะครับผมหลายๆท่านนะครับ
เนี่ย
ก็ ท่านก็รักและเอ็นดูนะครับผมพวกเราชาวช้างนะครับเสมอมานะครับผมก็ดีใจมากครับผมที่ท่านแวะมาเยี่ยม
ไม่ยังจะสี
พวกเราชาวช้างนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผม ท่านหลวงปู่ ผมแล้วก็ คุณโคคานะครับผม
ผมครับ กดกดน้ำลง
ที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับผม
กระติก
ครอบครัวพี่เป๊ปซี่แล้วก็เราชาวช้างนะครับผมที่มายังไม่ครบนะครับผมยังมาอีกหลายท่านนะครับผมส่วนท่านนั้นก็มาเป็นคณะนะครับผม นี่ท่านมาไม่เคยมามือเปล่านะเพราะเขาไม่ เวลาท่านมาเยี่ยมเราชาวช้างดูนะ รถท่านนี้จะขนสัมภาระมาเต็ม ท่านมาทุกงวดทุกครั้งนะครับผม ท่านก็จะขนภาระ ขนสัมภาระนะครับผม มามาไว้แจกพวกเราชาวช้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้วยอ้อยหรือ
พออยู่
ของใช้ในครัวเรือนนะครับผม ท่านก็
อยู่อัน
เอามาฝากเอามาให้นะครับผม
นี่นะอยู่
วันนี้เราดีใจนะครับผมที่ท่านมาเยี่ยมที่บ้านนะครับผม อืม
รัตนะ จับขึ้นมาปุ๊บ จะเอาน้ำมันน้ำมันกัญชาไปเลย บอกว่าอย่าขาดประวัติมันผิด
เดี๋ยวเรารออีกนะครับผมว่า
เขาให้ขาดอีกไปเอาใส่วะ
รอคณะของท่านนะครับผมยังมาไม่ถึงนะครับผม ครับตอนนี้ก็คณะของท่านก็มาถึงแล้วนะครับผม โอ้ ควานเล็กกับควานเลครับ
เละเลนครับเละเลน
<laughs> เละเล่น ควานเล็ก
เละแล้วก็เลนด้วยนะ
<laughs> พูดอะไรก็น่ากำไปหมดเลยนะผม นี่โหนะท่านท่านมาเยี่ยมเรา ดีใจมากเลยนะครับผม กับของฝากเยอะแยะเลยนะครับผมพ่อแม่สิครับ ส่วนเจ้าลูกชายนั้นก็นี่ครับ ยืนโยกอยู่ตรงนี้ครับ แบบทีดีใจไหมแบบที แบบที โอ้ดีใจอย่างแรงครับโอ้ โอ้ โอ้ มาจุบกันเร็วจุบกัน เออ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  อ่ะตาหวานด้วยตาหวานตาหวาน ตาหวาน อือตาหวานอือ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเคาะเคาะดีๆเคาะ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 เออ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูเขาต่อครับ นี่ท่านหลวงปู่มาเยี่ยมเจ้าลูกชายครับมาท่านก็ มาเยี่ยมแล้วก็เราก็ดีใจมากเลยนะครับผม ครับ ครับ
ถ่ายแล้วได้นี่
ไม่มีของฝากมาฝาก ของฝากแล้วบ่ได้ ดีขึ้นไป ที่เอ้ยดีแข็งแรงแข็งแรงเด้อให้โชคให้โลกให้ได้จุดได้โชคหาได้ทำอยู่ ยังการยังงานอะไรยังให้ได้เสิร์ฟเด้อ จะเสิร์ฟได้เป็นงานเป็นการเสิร์ฟเด้อตาหวานตาหวานตาหวาน เชื่อเชื่อ
อืม
ช่วยงานครูอยู่เด้อ ว่าเตะขาหลังไอ้ผู้ผู้ที่เบิ่งเนี่ย บ่ เด้อ
อ้าว
นี่ก็ตกอยู่นี่ นี่เราเนี่ย เออ
อันนี้กันนี่ยังเป็นไหว
กันมันให้เป็นร้อยครับ
เสียปีเด้อปีหูน้ำมันออก
โอ้ยว่าอย่าง
ง่ายเอาขึ้นที่ไรนี่เนาะ
ครับยาว
ไงทั้งไงยาวขึ้น
ต้นต้น
เออ
สาธุสาธุ โอ้ยแข็งแรงแข็งแรงเออปูเราไปงานนี่เนี่ย
ติดต่องานอยู่
งานเป็นการ
งานบวชก็สิหลายแล้วล่ะ
งานปูเป็นบุญไงเด้อ
เต้นเร็วขาลังเร็วซับเร็วเต้นเร็วยกขาลังเบ้นมวยเบ้นมวยมวยถอย ถอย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 มาถอยมานี่ ถอยมานี่ถอยถอยมาเบ้นมวยมา เบ้นมวยพี่ไอ้แป๊บซี่เบ้น เบ้น เบ้นเออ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 
โอ้ยอย่ารีบเต้นไปไหน
เต้นเร็วเต้นเต้นเร็วเต้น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 เร็วเต้นเร็วเออ
โอ้ยแต่ลิ้นตนเนี่ย
ครับตอนนี้ท่านหลวงปู่ก็กลับบ้านแล้วนะผม ก็ท่านมานะผมจาก กาฬสินธุ์นะผมวัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะครับผม ท่านมาท่าน มาเยี่ยมเจ้าลูกชายครับผม ท่านรักแล้วก็เอ็นดูนะครับพี่เป๊ปซี่นะครับผม แล้วก็ครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับผม ท่านเมตตาตั้งแต่เรามา จนถึงปัจจุบันนะครับผมท่านก็ยังตามเมตตานะครับผม แล้วก็เอ็นดูนะครับพี่เป๊ปซี่เสมอมานะครับผมต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับผม ที่รักและเอ็นดูพี่เป๊ปซี่นะครับผมดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับผมที่ท่านมาเยี่ยม เจ้าลูกชายของเราวันนี้ และและอย่างนะครับผมต้องขอบคุณคุณแม่น้อยนะครับผมสมุทรปราการด้วยนะครับผม ท่านฝากคะแนนมานะครับผม กลัวลูกชายจะไม่อิ่มนะครับผม เราก็เลยคิดโครงการที่จะทำการ ไล่ผลไม้นะครับผมสักสักวันนะครับผมเดี๋ยวถามก่อนถามแม่จินดาก่อนครับ ว่าวันไหนดีครับ
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ครบ
พรุ่งนี้เลยนะ
ครบสองเดือนในการตกมันวันที่สิบเก้าฉลอง
พรุ่งนี้เลยนะ
ใช่
ทำไมเร็วจังแม่ซียังไม่รู้มั้ง
ก็แจ้งไง
อ๋อ แกงแบบจอๆเลยนะนี่
แจ้ง ใช่แจ้งแบบ
อ๋อคุณแม่จินดาบอกว่าจะทำการไร้ผลไม้ให้เจ้าลูกชายได้กินนะครับผมได้อิ่มผลไม้นะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ ตกมันสองเดือนนะครับผมพ่อพ่อแม่ซีครับ
ฉลอง
ก็เลยอยากจะ ฉลองด้วยการให้พ่อพ่อแม่ซีนะครับผม ช่วยอัดผลไม้เจ้าลูกชายหรืออยากป้อนผลไม้เจ้าลูกชายนะครับผม ก็เวลาก็ประมาณช่วงสี่โมงเย็นเนาะ เวลาช่วงสี่โมงเย็นพรุ่งนี้นะผมวันที่
สิบเก้า
สิบเก้านะครับผมมกรานะครับผมพ่อพ่อแม่ซีก็อย่าลืมแวะเข้าไปอุดหนุนผลไม้เจ้าลูกชายนะผม
ทางออเดอร์
หรือพ่อพ่อแม่ซีนะผมไม่มีเวลานะผมเข้า ไลฟ์สดไม่ทันพ่อพ่อแม่ซีก็สามารถ สั่งจองผลไม้ล่วงหน้าได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรเราก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับผมเพื่อเจ้าลูกชายนะครับผม พ่อแม่ซีก็ เข้ามาป้อนนะครับผมพรุ่งนี้เวลาสี่โมงครับผมวันที่สิบเก้าเวลาสี่โมงครับ วันนี้ดีใจมากเลยนะครับผม ที่มี คนใหญ่คนโตมาเยี่ยมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ ก็รักคิดถึงห่วงใยครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมแวะป้อนผลไม้เจ้าลูกชายนะครับพรุ่งนี้ครับผม ไหนตาหวานหน่อยเร็ว บนสูง ตาหวาน เออ สวัสดีครับ